We're going to make
Sushi.
Sushi. Sushi.
No.
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาตรงกลางก่อนใช่ไหมยังไงยังไงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้ปะอย่างนี้ปะต้องโทรหายายบอกยายว่าอะไรนะ บอกยายโอ้โอ้ทำยังไงอะช่วยด้วยใช่ไหมบอกไหนทำยังไงนะ
I ช่วย
เธอบอกยายให้ยายช่วยใช่ไหม เพราะเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหม We got it. Don't worry. Look. Ooh. <gasps> Open. We can open. ตรงนี้กดอย่างนี้ กดเอาน้ำออก ไม่งั้นเดี๋ยวซูชิจะเปียกใช่ไหมขึ้นปึ๊บ โอเค ต่อไปเราจะบีบมายองเนสใส่ เอาจุบออกก่อน เอาจุบออกก่อน จุบออก โอเค มาช่วยกันบีบตรงนี้นะครับ อู้อู้อู้โอเค Mix it. มามิทำ
Get it.
Together อ๋อ ทำด้วยกันใช่ไหม Do it together. Do it together. I think we What do we have to do next? What do we have to do next? You don't know? It's the try eat it. What do you think?
Yummy.
Yummy! It's yummy! Wow! Who made this?
Me.
Yeah, that's why it's yummy. เนี่ยแล้วก็สาหร่าย แล้วก็จะใส่ข้าวลงไปจึ๊บบัมจึ๊บ Not yet, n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 o. <laughs> Wait. ไม่ใช่อย่างนั้นลูกจริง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 โอเค ต่อไปเป็นขั้นตอนการห่อ ห่อตรงนี้ลูกจับตรงนี้ ตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ถูถูถูเขาบอกว่าให้กดแรงๆไปเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่ามันจะแล้วก่อนนะแล้วก็ห่ออย่างนี้กดนี่ขอเขียนก่อนนะ มามีให้ดู ขอไม้หน่อย โอ้ ขอมีด ทำไมมันหั่นไม่ได้อะ ว้าว ซูชิ ติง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  อือหือกดกดกดเข้าไป กดเข้าไป อุ้ย ได้เหรอ ได้เหรอ ทำแบบนั้นได้เหรอ ไม่รู้นะเนี่ย เฮ้ย ทำแบบนั้นได้เหรอ ทำไมอ่ะ มันต้องกินทีหลังไม่ใช่เหรอ ทำไม ไหนโชว์กล้องสิ โชว์กล้องสิ อย่างนี้ Now I can run away from, 'cause she's not. Clean up, please.
I like big
Yeah. Yeah. No cutting.